นี่ไงพี่เอาไอ้เนี่ยไอ้
ไอ้ที่มันเป็น
โบเคราโตสอะ
ตัวโจรปะที่มัน
ที่ นาระ70อะ
ถ้าใครเอาลูกโม่กลมาได้กูก็เออ เอาเถอะ
เดี๋ยวเจอมาโคลูกโม
<laughs>
พี่จะพูดเอาไว้มันมีลูกซองลูกโม่ด้วยนะเว้ยพี่
เหี้ย
เราจะชนะไหมเนี่ย
ชนะดิพี่
ไม่ตัวเจาะวะเนี่ย
กดกัน ไม่ต้อง
ไม่มี
อะไรบ้าง
มีก็ได้มั้งกดแบบเนี้ยไม่ต้องมีตัวเจาะก็ได้
เฮ้ยเย็ดเท่ปื้มเล่นปินก้าว่ะ
ท่านทำไมเนตเยอะจังอะ
อืม
เออเดี๋ยวโอเคมองมาก็ได้
เฮ้ย
ปินก้าใช้ MMG เลยพี่
ไอ
เรื่อง
เชื่อผม
ตัวแบ็คนี่ต
วัตถุระเบิดไว้ใจผม
้องยิงแบ็คก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงแบ็กอะไรล่ะพี่
ไม่เหมือนเป็นภาษาไทยอะ
ยิงหลังแบบเลียดเลยพี่
เขากินแบ็กกัน เฮ้ยเดี๋ยวก่อน พี่ไม่อยากรู้จริงๆว่าตัวมันเล่นยังไงอะนี่ไง
แบบว่าแบ็ค แบ็คเลียดเกิดแล้วพี่ก็ยิงเลยนะแบบเปี้ยง
เฮ้ยพี่มีคาเว มีขับขันเอ้ยครับโอ้โหแล้วดูขับขันติดดิ เฮ้ยพี่ผมได้ยินเสียงบางสิ่งบางอย่างแปลกปลอม เสียงเหมือนแคสเซิลอ๋อแคสเซิลนี่หว่า
นี่
เฮ้ยทหารเกณฑ์ว่ะมีทหารเกณฑ์ตัวนึงว่ะ
ฮะจริงเหรอฮะไอ้เหี้ย
เฮียทหารเกณฑ์ว่ะ
ไอ้เหี้ยทหารเกณฑ์มาเจอเวล100กว่าไอ้ มันหมายความว่าอะไรวะ
ก็หมายความอย่างที่เห็นน่ะ
ไอ้แค่มันเสมอมาแน่นอนเลย
ตามเพื่อนมาเดี๋ยวทรงแล้วล่ะ
อ๋อแล้วกดตีห้ามานี่ ข้างล่างวิ่งตัวหนึ่งอยู่อะ
มีก็คาเวล่าแหละ
เฮ้ยใครวิ่งออกมา
ขับคาน
มันวิ่งออกมาทำไม เจอเหรอพี่
เปล่าเปล่าเปล่าพี่แค่ยิงจะเปิดรูเฉย
ไหนดูซิ
มี
โอ้ขอดูก่อน มีตัวหนึ่ง หลบมุมอยู่ออกมาข้างนอก
เปิดเลยพี่เปิดเลย
มันออกมาข้างนอกมันออกมาข้างนอก
เปิดเลย cover อยู่
ว่าน่าจะพลาดว่ะ
นี่รู้ไหนเลยพี่
ว่าแล้วพลาดจริงด้วย พี่ป๋าพี่ติดพลาด
พี่ปอนดันเลยก็ได้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายหนึ่ง
โอ้
นี่
เฮ้ยคาเวล่าอยู่ดูล่างอยู่ตรงนี้
อี
อยู่ล่างอยู่ล่าง
พี่ก็ไอ้นี่เลยพี่ก็เปิดเลย
อยู่ขวามาออกขวาไปแล้ว
มันอยู่ มันมีตรงเนี้ย
มีตรงนี้ตึงตัวปิงสี่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวปล่อยให้คาเวล่าวิ่งออกมาได้ไหม
อยู่นี่หนึ่งตัว
อยู่ทางเข้าอ่ะพี่มันอยู่ตรงประตูเลยหน้าประตู
คาเวล่าอยู่ตรงนี้ปิงสี่
พี่เอาเลย ได้ไหม
เนี่ยอยู่ตรงปิงสี่
ไหน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเขารับไปนี่
มันเข้าห้องไปแล้ว มันเข้าห้องไปมันเข้าห้องไป
เขารับไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปสี่อ่ะ นี่ตรงบอมเอซ้ายอ่ะคาเวล่า เฮ้ย
เออ
ชื่ออะไรวะ
สแกนให้หน่อยดิพี่
ไม่ได้ไม่ได้มัน
มันวิ่งเข้าบีมันวิ่งเข้าบีประตูบีเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่เออยู่เออยู่เอ
นี่อยู่นี่
เลือดเหลือสามว่ะเข้าไม่ได้อ่ะ
พี่ระวังข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าประตู อยู่หน้าประตู
อุ๊ย
Must recover the defuser.
ชุบหน่อย
แตก
The
เฮ้ย
อยู่ข้างประตูพี่
ไอ้เหี้ย อยู่ข้างประตูเหมือนเดิม
15 seconds remaining. OpFor last
สวย
ไป
เดี๋ยว
operator standing.
เวลาจะหมดแล้วเนี่ย
10 seconds.
รู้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 ขวามือรู้ขวามือรู้ข้าง
เชื่อ ปอนปอนปอน
โอ
ข้างอะ
Friendly last operator, 5 seconds left.
้
คนเดียวครับคนเดียวคนเดียว ต้องบอกแล้ว
Time limit reached.
เออแต่
เลือดเหลือสามไม่กล้าเข้าอ่ะ
ที่ป
เอ้ยพี่จังหวะต้องเสี่ยงแล้วพี่
มันคนเดียวแล้ว ตั้งจังหวัดเทกันแล้ว
โลออนเหมือนเดิม
อย่างนี้เราต้องเล่นตัวดีๆบ้างละ <laughs> ต้องเล่นตัวดีๆรอบนี้เดี๋ยวผมจ่าย info ให้พี่ไม่ต้องห่วง ล้อในผมหายแล้วพี่แต่ว่าปวดฟันแทน
ถอนดิ
Need to use your drone to locate a bomb.
อยู่ข้างล่างชั้นล่าง
Drone has located a bomb.
เทส เทส
มีคาเวล่ามีแท็บ
มี มีทหารใหม่อีกละ
มีแผงเกาะ
อ่าโอเคครบละ
แอบไว้ในตู้
10 seconds to insertion.
แอบไปในตัวพี่นี่ผมว่า
5 seconds.
ไอ้เคียล่วง
Proceed to bomb's location and defuse it.
ผมได้ยินเสียงใครยิงลูกซองอะไรกันพี่
พี่นะยิง
เอ้ยแป๊บหนึ่งนะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมันไม่มีตัวไอ้นี่เลยนะว่าเออเดี๋ยวเอาไปแฮกกล้องเอา เอ้ยลีเชียนอยู่นี่นะเอ้ยพี่อยู่นี่อยู่นี่ห้องน้ำสองตัวห้องน้ำสองตัว
พี่เข้าไม่ได้
เอา
พี่ลูกซอง
ไป
ระวังนะพี่ห้องน้ำ
เดี๋ยวปลาโดนให้ ไม่มีตัว อยู่ซ้าย
เอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
Must recover the
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันตายแล้วล่ะแต่ว่าโดนไอ้เหี้ยไอ้นี่ โดนอีกตัวหนึ่ง
ประมาณเดี๋ยวขึ้นไปชั้นสอง
คำถามต่อไป
อีกตัวหนึ่งอยู่เนี่ยอยู่นี่อยู่นี่สองตัวเลยอยู่นี่สองตัวอยู่ในห้องอยู่ในห้องสองตัว
ห้องไหนพี่ สองตัวแน่แน่นะ
ห้อง A ห้อง A ห้อง A เออเอออยู่ในห้องวางระเบิดเลยสองตัว ไม่มีพี่บอลไม่มีไม่มีเคลียร์แล้ว
เออเปล่าวะไม่โดนมั้ง
เพราะว่าผมรู้แล้ว ขอเวลาแป๊บนึง
เกมยิงให้หน่อย
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่ง เกมฝากดูด้วย เกมฝากดูด้วย
เออเออเออ
ลิเชียน
ได้กล้องสองตัว
เดี๋ยวเราปอน
ตรงนี้มี
มันเพิ่งปาออกมา
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งยิงกล้องผมกล้องผม
อะไรวะ
กล้องผมผมออกมาแล้ว
อ๋อ
You have dropped the defuser.
โอ้โหไอ้เหี้ยมุมแม่งนอนอยู่หลังกล้องพี่
หลัง
ใช่ใช่ตรงนั้นแหละอ้าว
โอ้ย เจ๋
Op 4 last stop standing.
เฮ้ยบอลขอโทษ
เดี๋ยว
นอนอยู่พี่นอนอยู่ตัวท้ายนอนอยู่
ตัวท้ายอยู่ทาง
บอมเอ
เฮ้ยบอลลบลบลบ
อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระเบิดระเบิด
อยู่ตู้
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะพี่เห็นหัวปะ
อยู่ตู้เครื่องมืออะอยู่ตู้เครื่องมือสีแดง
ไม่บอมเอพี่ข้างหน้าพี่อะเออ
นั่นแหละ อุ้ย
โลมาก
โหสวยสวย
เดี๋ยว
Op 4 eliminated.
เหี้ยเอ้ย
Friendly mission success.
นัดแรกไม่เป็นไรนัดต่อไปตายแน่นอน
สรุปกล้องจ่าย
อย่าให้เข้าหัวเพื่อนก็พอ
<laughs>
เอาตัวจ่ายอินโฟมาไม่ได้จ่ายเลยกล้องแม่งมองไม่เห็นอะไรตัวแม่งออกมาแม่งไม่มีคนสวิง
โลออน
ใครใครจะถือระเบิดก็ถือกูไม่ถือแล้วกัน
อ๋อทำไมอะเอ้ยพี่ตัวฟังระเบิดไม่ใช่เหรอ
นะ
ไม่เล่นแล้วเล่นฉี่ดีกว่า
พี่เป็นตัววางไม่ใช่เหรอ
กูจะไปโรม
เออพี่ปอน ฮะ
Need to use your drone to locate a bomb.
ฮะ
อะไรนะพี่
กูจะทำเหมือนตอนที่กูเล่นทาจากก้า
จากไป นั่นห้องเดิมเปล่า
ข้ามไปทำไมวะพี่ชายใช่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 ได้ยิน
ห้องเดิมห้องเดิม
เสียง
Your drone has found a bomb.
ห้องเดิม
โอ้โห หนีแล้วโคตรเร็ว
ใช่ ห้องเดิมไป
ห้องเดิมพี่ เฮ้ย รอบนี้ไปหาไอ้ฐานใหม่ก่อนนะ
หาใบแบงค์เกียนเนี่ย
10 seconds.
เนี่ยทหารใหม่
มีปลาหนามมั้ย
5 seconds to go.
ไม่มันมี
มีคาเวล่า
คาเวล่าคาเวล่า
ปลาคาเวล่า
คาเวล่า
คาเวล่า
Make your way to its location.
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นเหมือนเดิมทุกตาเลย
ตัวท้ายคาเวล่า
เนี่ยแต่คนเนี้ยหน่อยนะ
อย่าเพิ่งเดี๋ยว
เฮ้ยเอ้ยเหมือน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดมเอานนดำให้
อย่างเงี้ย
เอ้ยอยู่ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำกำลังวิ่งออกมาห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำยังอยู่ห้องน้ำอยู่ ยังอยู่ห้องน้ำอยู่พี่ ตัว
ยิงไม่พังพี่อันนี้ยิงไม่พัง
เอ้ยพี่ แล้วก็ตรงนี้มันไม่ได้นี่ไว้
แล้วถ้าระเบิดอะพังปะ
เคาะเคาะเคาะต้องเคาะต้องเคาะประมาณ 9ที
เออถ้าเอาระเบิดอะถ้าระเบิดแปะได้แปะเสร็จปุ๊บพี่ออกมา นั่นแหละ
มันยิงกล้องในแมปทิ้งพี่ โอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ย
เดี๋ยวผมเข้าไปพี่เดี๋ยวผมตัวล่อเข้าไป
เฮ้ยพี่ข้างหลังเปิดได้ เจอปะ
โอเค
เช็คข้างล่างให้หน่อย
อยู่ห้องนี้
ผมเปิดกำแพงนะ ใครวิ่งออก
ไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยเกือบแล้วกู
เราสแกนเหรอ
ไม่มันวิ่งออกมา
ไอ้ ตัวแผงเกาะ
อุ้ยอือหือ หอยยังไม่ตาย
ตาย
เอ๊ะอะไรวะ
พี่โฟกยิงให้หน่อย
ไม่มีกล้องให้ยิงให้มุม
มันคืออะไรอะปอนยิงได้ไหมเนี่ย
planting planting planting
ปอนปอนเพนแพนเบอร์เดียวปอน
ฮะ อุ๊ยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่น่ากดลงเลย
Bomb.
เอ็น อยู่ห้องน้ำ
สวย มันอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง
ไอ้แผงเกาะอยู่ชั้นบนแผงเกาะอยู่ชั้นบน
Last operator standing.
สวยตาย
โอเคพี่
แค่แผงเกาะ ดักเลยดักไงมันก็ต้องมา
ไม่ให้มึงอยู่ตรงนี้
ดักบันได
ลองหนามตรงพื้นพี่ไอคิวไอคิวลองหนามตรงพื้น อืม
อยู่นี่ตัว
Down to one friendly.
กูนึกว่ามันจะรูดออกไว
มีกล้องเปล่าวะไม่มีละ เฮ้ยเฮียมีอะไรระเบิด
เมื่อกี้กูยิงหนามพันได้ปะ
โอ้โห
โอ้ยเฮียแม่งไม่ตายเอ้ยไม่ทัน
ยิงหนามพังได้ครับ
มัน
ยิงหนามพัง
ยิงได้
ยิงหนัก
ได้พี่
มันยิงหนามพังได้พี่ โอเคไม่ทัน
สวย
Bomb defused. Mission successful.
เอาชนะ
โอ
ชนะดิพี่ มันแก้ไม่ทันอ่ะ
ที่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เอาใต้ดินเลยไหมพี่
ก็มันแก้ไม่ทันไงพี่
เอาหรอนึกว่ามันปล่อย
เอาใต้ดินเหรอ
มาไม่ทันอยู่แล้วเอา
ฮะ
ใต้ดินเลยพี่
ใต้ดินเหรอ
เหลือข้างบน
อ่ะก็ได้ ก็ได้ได้หมดใต้ดินก็ได้
ได้หมดอะ
ใต้ดินก็ใต้ดิน
โอเค
ใต้ดินเอาตัวอะไรเป็น
เนี่ยตัวโลมผม
เออ
เอาตัวโลมไปเล่น
ใต้ดินเหรอใต้ดินพี่เล่นไฟฟ้าก็ได้นะมันก็เล่นหมอก็ได้
หมอ ด็อกต่อ ด็อกเตอร์แล้วกัน มีปืนอะไรให้เล่นบ้าง
พี่ก็10 MP5 อ่ะ ปืนง่ายทั้งคู่
MP5 แล้ว
ปืนหมอกับปืนลุกอ่ะปืนโคตรเล่นง่าย
Secure the area.
ปืนกระจอก
Keep the bombs protected.
เอ้ยพี่ปืนไม่กระจอกนะ พี่ปืนมันไม่กาก
อันนี้ เมาส์กลางทำอะไรได้วะ
เมาส์กลางเป็นฮิวพี่ตัวหมออะ
อ๋อ
ใช่ใช่เหมือนที่พี่อ้นเขายิงให้พี่บ่อยๆอ่ะเออแล้วแหละเอาปืนยิงหัวแล้วฮิวอ่ะ
ปืนยิงหัวอยู่ อ๋อ จัดไป
มันติดไว้ตรงนี้หนึ่งจุดนะ
แล้วตัวจีทำอะไรได้วะ
เฮ้ยพี่ ลองเผื่อเป็นอิมแพค
พี่เอ้ยเกมตรงนั้นไม่ต้องติดหรอกเอาไปติดรอบนอกดีกว่า เอานี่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 ตามพี่มาตามพี่มา
10 seconds left.
ตรงนี้เลยอันนึง
5 seconds left.
พี่ เดี๋ยวพี่ปิดตรงนี้ให้ด้วยมาร์คสอง
ได้พี่ ได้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 
Increased surveillance on bombs.
แล้ว ก็เกมตรงนี้แผ่น นึง
OpFor has a defuser.
ตรงไหน
เอ้ยตรงนี้ดีกว่า
พี่มีโดนกำลังลงไปโดนตัวหนึ่ง
OpFor located a bomb. Protect it.
มันเข้าบอมแล้ว
อืม พี่โฟกเดี๋ยวผมวางโล่ให้เผื่อ
มันเราเสียวใส่หัว <laughs>
ผมโลมอยู่พี่
ระวังฝั่งนี้นะ
พี่พูดอะไรเกรงใจโลมหน่อย
เอ้าไอ้เหี้ย
ทางไหนอะ
ทางห้องน้ำทางบันไดอ่ะบันไดใหญ่อ่ะ ลงใต้ดินไป แอด
มองอยู่กระจกกระจกเดียวนะ
โอ้แม่งโดนมาเห็น
เอ้ยเฮีย
อยู่นี่หนึ่งตัว
เฮ้ยแมงแก๊สมันทำงานไวจังวะ
มีตรงนู้นด้วย
มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว ตำแหน่งที่ไอ้นี่แก๊สอะตำแหน่งแก๊สล่าสุดอะ
อยู่นี่ตัวหนึ่งพี
นั่นแหละตรงนั้นอะมันมีตัว
โอ้ยไอคิวเกือบตายแม่ ไอคิวมันไม่ตายไอคิวโคตร low อะพี่แบบโลจริง
อยู่นี่นะอยู่ในนี้นะ นอนอยู่นอนอยู่ ตีนโผล่ตีนโผล่
เนี่ยพี่เอาหมอฮิวตัวเองเลยพี่
กดเมาส์กลางกดเมาส์กลาง
กดเมาส์กลางกดเมาส์กลางอีกรอบนึงพี่ เออนั่นแหละแล้วเมาส์กลางอีกรอบนึงเมาส์กลางอีกรอบนึง เออแค่นั้นแหละพี่ แล้วพี่ก็เปลี่ยนปืน
โอ้โห
หรือพี่จะฮิวเพื่อนต่อก็ได้นะ
เลือกใครวะ
หึ
กูเลือกคนอื่นยังไงวะ
อื้อหือ
Standing.
ไปเล่นข้างบนเถอะ
ทำไมเดี๋ยวไม่ทะลุเหรอ นี่ไม่ทะลุหรอวะ
แอดเข้า พี่โฟกหลัง
เหี้ย
พี่
หลัง
ขวา
หลังไหนวะ
นั่นแหละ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 
มีแอดอะระวังนะมีแอดเข้า มีมาแน่
ปืนกลก็ได้พี่
ดูกล้องให้อยู่
อย่าออกนะอย่าออกนะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันคนโนเคมอเหรอ
บนหัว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 พี่บนหัว
มันล่าพี่อยู่ ไอคิวอะโลมากพี่คือ ตายได้ตายแล้วอะไอคิวอะ เม็ดเดียวตายอะพี่ไอคิวอะ
ๆไม่มีหรอกข้างล่างไม่น่าจะลง
ดูกล้องให้อยู่
Down to 15 seconds.
มันแปะแล้วแหละอยู่ใน site แหละแน่
ไม่
อยู่ตรงกลาง
อยู่ bomb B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 
Left.
ๆนั่นแหละยิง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  สวย
สวย
ระวัง
อีกตัวหนึ่ง
ตัวท้าย bomb B ระวัง
ระวัง
Operator standing.
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เออ
อยู่ไหนวะ
ว่ะ
แล้วระเบิดอยู่กับใครวะ
มันดิผมก็มองไม่เห็นมาเลยว่าแม่งอยู่ไหนอะ ถ้ามันอยู่ไหนวะ
ระเบิดมันอยู่ไหนวะ
โอ้โหก็ไม่รู้มันอยู่ไหนอะพี่
ระเบิดอาจจะตกอยู่มั้ง
ไม่รู้เลย
อะไรวะ
ไปเดินเล่นไหนวะ
ไปเล่นห้องบนสุดปะ
อืมบนสุดอะ
เย้เช่ ฟุกนะเนี่ยเกมนี้
โคตรเก่งเลย
โคตรฟุกเลยเฮีย ด็อกเตอร์
บอกทำไมวะพี่ อะไรพี่ด็อกเตอร์เวรัตัน
ด็อกเตอร์ปืนกระจอกไม่มีระเบิด
ถ้าพี่ไม่เล่นเดี๋ยวผมเล่นเองก็ได้มา
เล่นตัวนี้ มีระเบิด
จัด
ในตัวเฟล
ก็
ใครบาดเจ็บนะครับเรียกแพทย์สนามนะครับ
ไม่ค่อยมีจุดปากแก๊สเลยซะ
คับคันก็มีนะพี่ในโดเจล
Secure the bombs.
ในตัวจิ๋ว
ในโตเจล
เอ
โอ้โห
อ พี่โฟสนี่เลยดิ มานี่หน่อยครับมาหาผมหน่อย
ครับ
ปิงสามครับปิงสาม
เลข
ตามมาหน่อยครับนี่แปะตรงนี้เลยพี่
ในนี้อันหนึ่งพี่โฟก
ไม่มีโดนมีโดนมีโดนโดนสแกน
โดนกำลังจะโดนสแกน
10 seconds left. 5 seconds.
นี่ด้วยครับเอา
Located the bomb. Be ready.
เวลาดำเนินการ
เอาโดนใครปะน่ะ
เป็นคนชอบวิ่งเดินผ่านกระสุนปืนเพื่อนครับ
ใครอะอย่างนี้ เฮ้ยพี่เสียงบันไดล่างแล้ว
อะ
เอ้าไอ้เกม
ไอ้เหี้ย
เหี้ยบังกูยิงไม่ได้
โอ้โหเฮียแล้วมึงไอ้เฮียมึงรีบไปไหนวะ
อยู่นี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 ่
รู้แล้วทำไมเจอเวล100 กว่าไอ้เฮียเพื่อนแม่ง
ไอ้เหี้ยมีตัวแม่งเพิ่งเดินด้วยซ้ำเนี่ย
เฮ้ยพี่ระวังซ้ายซ้าย
โคตรไว
อยู่นี่
สวยพี่มีอีกตัวนึงนะระวังตรงบันไดใช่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 บันไดตรงหน้าพี่อะ เออตรงบันไดนั่นแหละ
บันไดขวาพี่อะ
เออพี่บันไดแดงบันไดขาวเออใช่บันไดขาวมีตัวหนึ่งเห็นควันออกเมื่อกี้
นั่นแหละ
พี่บนไดแดงทุบหนามบันไดแดงทุบหนาม ขวามือขวามือพี่ขวามือขวามือขวามือ
Op 4, last operator standing.
สวยเฮียรี คูดไอ้กักเออขอรอเล่นรอเล่น
เอเค
เฮ้ย
มอบสิมามอบกันเลย
เฮียมันยังอยู่มัน อะไรอะไรอย่าเพิ่งพลิกอย่าเพิ่งพลิกอย่าเพิ่งพลิก
อย่าอย่าอย่า อย่า
The operator remaining.
โอ้ยเฮียเอ้ยกูแรงต่ำไป อ้าว
พี่ พี่ตัวท้ายอยู่ปิงแดงพี่ตัวท้ายอยู่ปิงแดง พี่ตัวท้ายอยู่ปิงแดง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอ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 
อย่าโผล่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 
อย่าเพิ่ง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 
รอรอรอ
ปล่อย
สวย
ไอ้เหี้ยไม่งกูไม่งเล็บต่ำเกิน
เออ เนี่ยคนนี้เขาเก่งจริงคนนี้โอ้โหเขาฆ่า8
โคตรโหด
kill อะ คนนี้เขาโคตรเก่งอะอย่างกับมีโปร
<laughs>
เจ็ดเค
โอเคมีองค์ว่ะมีองค์ทรงพลัง
จริง
โคตร
ของจริง
วันนี้องค์
เถื่อน
ครับคนนี้
ลงอ่ะ